เชื่อว่าคลิปข้างต้นที่ผมเปิดให้ดูนั้น ผู้เล่น Roblox ยุค สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบสี่ อาจจะไม่รู้และอาจจะเข้าไม่ถึงว่ามันคืออะไรกันแน่ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นผู้เล่นยุค สองพันสิบเจ็ด ที่ผมเคยผ่านมาแล้วนั้นจะรู้ว่ามันคือสิ่งที่สนุกที่สุดใน Roblox ที่เคยเล่นมาแล้ว และคลิปนี้ผมจะพามาย้อนรอยความสนุกในยุค สองพันสิบเจ็ด ที่ผมเคยผ่านมาและเคยเล่นมานะครับกับ ห้า อันดับแมปที่ผมเคยเล่นใน Roblox ยุค สองพันสิบเจ็ด อันดับที่ ห้า นี้ซึ่งนี่ก็คือแมปแรกที่ผมเข้าวงการเกม Roblox ซึ่งนั่นแมปก็ For Survive West นั่นเองครับ โดยแมปนี้การเล่นของมันคือเราต้องขึ้นที่สูงไว้เพื่อหนีน้ำท่วมที่กำลังจะมาทุกๆ สิบ วินาทีนะครับ โดยแมปนี้มันจะเป็นแรงบันดาลใจให้แมปอื่นๆนั้นสร้างเกมแบบนี้ออกมาเรื่อยๆ อย่างพวกแมปน้ำท่วมเหมือนกันกับลาวาที่ว่ามันไหลตามพื้นนี่แหละครับ แต่แมปนี้เนี่ยมันถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง และอัปเดตเมื่อ สอง ปีก่อนเองคือปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ปัจจุบันแมปนี้ยังอยู่นะครับแต่ว่าผู้เล่นมันมีแค่หลักสิบเองอะ โดยอันดับสี่นี่คือแมปอย่าง Zombie Rush นะครับ โดยแบบนี้คลาสสิกเลยก็คือวิ่งแล้วก็ยิงซอมบี้ที่ว่าไล่ตามจะแดกมาตลอดเวลานะครับ โดยแมปนี้ถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม ปัจจุบันก็คนเล่นก็มีอยู่หลักร้อยนะครับ และยังเป็นแมปแนวซอมบี้แรกๆสุดใน Roblox เกือบแรกสุดละมั้งที่ผมเคยเล่นมานะครับ ปัจจุบันก็มีแมปซอมบี้หลายแมปมากเลยเยอะแยะ มาอันดับสามตกเป็นของแมป Prison Life นะครับ จำลองการแหกคุก โดยแบบนี้ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนครับ คือแค่จำลองว่าเราจะแหกคุกยังไงกับคนที่เป็นตำรวจก็ต้องไล่จับเราแค่นั้น โดยแบบนี้ถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ นะครับ ปัจจุบันก็มีคนเล่นอยู่ประมาณเกือบหลักพันกว่า อันดับที่สองตกเป็นของแมปอย่าง Epic Mini Game หรือมินิเกมหรรษานั่นเองครับ อีกหนึ่งแมปในตำนานของ Roblox ที่อยู่มาตั้งแต่ปีปี สองพันสิบห้า โดยปัจจุบันก็ยังมีผู้เล่น สองพัน อัพทุกๆวันนะครับ ซึ่งก็ยังเยอะเหมือนแต่ก่อนเลย อันดับที่หนึ่งตกเป็นของแมปอย่าง Downfall เองครับ อีกหนึ่งแมปที่ได้แรงบันดาลใจมาจากหนังชื่อดังอย่าง Attack on Titan โดยการเล่นของนี้คือการใช้ไอ้เครื่องที่มันอยู่ตรงเอวเราเนี่ย ใช้ในการปีนป่ายนั่นนี่แล้วก็ไปฟันคอไททันหรือไอ้ยักษ์ที่มันเดินไปเดินมาอยู่ตามนี้นะครับ โดยแมปนี้ถูกสร้างขึ้นมาในปี สองพันสิบหก ปัจจุบันก็มีคนเล่นอยู่หลักร้อยนะครับ เอาละครับ นี่คือห้าแมปที่ผมไปขุดมาจนเจอนะครับ ซึ่งมันก็เป็นแมปที่ว่าแต่ก่อนเนี่ยมันเคยดังมากๆเลยนะ แต่ปัจจุบันก็มันก็เริ่มล้าสมัยตามกาลเวลาแล้วเนาะ เอาละสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแค่นี้ ใครอยากให้ผมทำแมปที่ผมเคยเล่น สองพันสิบเจ็ด อี พี สอง อีกก็ให้คลิปนี้ถึง สองพัน วิวนะครับผมจะทำแน่นอน